โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ KaoGamer เป็นคลิปต่อไปนะครับ จากตอนที่แล้ว เราได้ทำการแต่งรถกันไปเรียบร้อยนะครับ เรียกมันเรียกยังไงทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าคงไม่มีคนถาม คำถามหลาย ๆ อย่างนะครับ มันมีอยู่ในคลิปหลาย ๆ คลิปนะครับ กรุณาตรวจสอบกันด้วยนะครับ ก็ต่อไปเป็นเกี่ยวกับอาวุธนะครับ เกี่ยวกับอาวุธทั้งหลายนะครับ นี่ของเรามีทั้งหมดนี่หลายอันมากเลยนะครับ อย่างอันนี้เป็น pistol นะครับ pistol เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอาวุธในนี่ละกันนะ ในร้านขายอาวุธละกันจะง่ายง่ายหน่อย ร้านขายอาวุธอยู่ไหนนี่นี่อยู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 ่นี่ โอเค นี่คือร้านขายอาวุธนะครับไปร้านขายอาวุธกัน เดิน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  เดิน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  เดินเดินเดิน เดิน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 ใครถึงแล้วครับใครถึงแล้ว โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ เอาละครับถึงแล้วร้านขายปืนนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปในร้านขายปืนเลยปั๊บ นะครับเราเข้าไปดูว่ามีปืนอะไรกันบ้างใน GTA นะครับ อันนี้เป็น Pistol นะครับ Pistol คือ Standard Handgun .45 Caliber Pistol with a magazine capacity of 12 round then can extend it to 16.0 เอ้ย 16 จุดนะครับ โอเค แล้วก็มาดูกันข้างในมีอะไรให้แต่งบ้าง ราวก็คือเนี่ยนะครับอันนี้คูณ 24 นะครับคูณ 24 แล้วเพราะว่าเราใช้ ไอ้นี่ไปนะครับ เพิ่มกระสุนเข้าไปนะครับ คือถ้าสมมุติใช้อันเดิมก็จะเนี่ยนะครับ สั้นๆนะถ้าเพิ่มอันยาวๆนี่ครับ Action Clip ก็จะได้ลูกกระสุนที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้จะได้ลูกกระสุนที่น้อยประมาณ 12 แม็กนะครับไอ้12 นัด นะอันนี้ก็จะเป็น 24 นัดนะครับตอนหนึ่งแม็กนะ อันนี้เป็น flashlight flashlight ก็คือไฟส่องหน้า ไฟส่องหน้านะไม่ให้มองเห็น แล้วก็อันนี้ suppressor ก็คือเก็บเสียงนะครับ เก็บเสียง ก็ ซื้อเอานะครับ นี่อันนี้ก็คือสี แล้วแต่เลือกที่คุณชอบเลย ต่อไปก็เป็น Combat Pistol นะครับ ก็เป็นCompact เป็น Semi Auto นะครับ ก็ดีไซน์ได้ แบบไอ้นี่มากนะครับ แบบยิงนัดเดียวก็ตายเหมือนกัน อันนี้สองอันนี้ก็ถ้าใครเล่นเก่งๆนะครับ แค่สองอันนี้ก็คุณก็อยู่ได้แล้วครับ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องถึงกับ AP Pistol นี่แหละครับ AP Pistol นี่ต้องเลเวลสูงๆก่อนถึงจะอัพได้นะครับไอ้ถึงจะซื้อได้นะ มันก็มีของแต่งคล้ายๆกันหมดนะครับ ของแต่งก็จะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นปืน นี่นั่นนะครับ เป็นปืนพกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้เป็น36ราวก็คือ36นัด 36 นัดต่อ1แม็กนะครับ ก็ยิงเข้าไปเหอะนะครับ อันนี้เป็น Nightstick Nightstick นะครับ
That baby never goes dry.
Nightstick ก็คือตำรวจ ไอกระบองตำรวจนะครับ ก็ อันนี้สามารถซื้อได้เลยนะไอ้สองอันเนี้ยเนี่ยสองอันเนี้ย สองอันเนี้ยเรา
Gotta have a good grip for that weapon there.
สามารถซื้อได้เลยนะครับ Night กับ Nightstick ก็คือเนี่ยครับสองอันเนี้ยซื้อได้เลยนะ แล้วก็มีมาอันนี้ SMG กับอันนี้ อันนี้เป็นแนวปืนนั่นละ <coughs> ปืนระดับ สูงขึ้นมาจาก pistol นะครับ อันนี้ก็จะเป็น SMG มีของแต่งก็เนี่ยครับ เดี๋ยวซื้อก่อนนะครับ นี่เรามีทั้งหมดครบเลย อันนี้ไม่ได้ใส่นั่นไว้ เดี๋ยวผมขอใส่นี่ก่อนนะ
Arming yourself is your civic duty.
อัน นี้เอานี่ดีกว่าเอาอันนี้เราใส่อยู่แล้วนี่หว่า โอเค
Good purchase.
โทษทีครับ อ่ะ อันนี้เป็น SMG SMG ก็เป็นปืนกลขนาดเล็ก ที่ไม่ใหญ่มาก ปืนกลขนาดเล็กนะครับ เราสามารถใส่ได้เหมือนกัน แต่งปืนก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Micro SMG ย่อขึ้นมาจากตัวนี้นะครับ ตัว SMG นี่นะ ก็คือย่อลงมาก็คือ ถ้าง่ายๆ ในเกม Battlefield ก็จะเป็น เกี่ยวกับ Uzi นะครับ Uzi นะครับ ในมอเตอร์ในอะไรอะ Call of Duty กับ Battlefield ก็จะได้คงได้เห็นกันอยู่ก็คือ Uzi นะครับ อันนี้เป็น Parachute Parachute ก็คือต้องเลเวลเท่าไหร่ประมาณ 10 กว่านะครับ เราถึงจะได้มา อันนี้เราสามารถแต่งได้หมดนะครับ Primary Primary ก็คือที่ใส่อยู่กับเรา ส่วนอันนี้เป็น Reserve Reserve นะครับ Reserve Parachute ก็คือสำหรับร่มสำรองเขาเรียกร่มสำรองนะครับร่มสำรอง เราสามารถซื้อได้สองอันนะครับ มีร่มแท้กับร่มสำรองนะครับ ถ้าสมมุติว่าร่มอันแรกหลุดร่มสำรองอันที่สองก็เปิดให้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น parachute smoke คือเป็น ควันที่อยู่ข้างล่างนะครับ ควันที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็อันนี้เป็น parachute bag ก็คือ สีของ ร่มชูชีพเรานะครับ จะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะ ต่อไปเราไปดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น Assault SMG ก็ เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาจาก SMG หน่อยนึงนะครับ SMG นะ ก็ จะเป็นปืนคล้ายๆกึ่ง ปืนกลเลยแหละครับ คือสามารถยิงรัวๆได้ แต่ว่าอานุภาพในการ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ดูค่า damage ก็น้อยนะครับ ดูค่า damage กับ fire rate อันนี้ accuracy 2ขีดนะครับ ค่า range ก็ 2ขีดนะครับ 2ขีดประมาณ 2ขีด เรามาดูขั้นอันต่อไปเลยดีกว่า เป็น shotgun pump shotgun นะครับ อันนี้เป็น shotgun ก็ ว่าง่ายๆก็เป็นระดับ แรกๆเลยครับ แรกๆ shotgun ระดับแรกๆ คือ standard shotgun น่ะ คือระยะยิงมันหน่อยเดียวนะครับ มันระยะยิงใกล้ๆ แต่ถ้าไกลๆก็อาจจะลดน้อยหน่อยนะครับ อันนี้ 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 อันนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยมันจะอยู่เลเวลน้อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเลเวลเยอะหน่อย แต่อันนี้เป็นอันนี้แรงหน่อยนะครับ Assault Shotgun เนี่ยคือ เป็น shotgun แบบว่ามีอานุภาพในการยิงสูงนะครับ ค่า damage ประมาณเกือบ 4 ขีดนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ Advanced Rifle นะ
Portable stopping power.
Advanced Rifle ก็เป็นรุ่นที่มันอยู่ใน เนี่ยครับ ในแถวเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกไรเฟิลหมดเลยครับ ไรเฟิลก็คือเป็นปืนกล ปืนกลที่อะไรอ่ะ มีความหนักหน่วงในการยิงนะครับ ที่จะใช้อยู่ประจำก็มีเนี่ย มีอันนี้นี่ครับ อันนี้อ่ะ carbine rifle นะครับ carbine rifle แล้วก็มี Assault Rifle นี่ก็เป็น AK ไว้ไงกับ AK นั่นแหละ อันนี้น่าจะเป็น M4 อันนี้น่าจะเป็นอะไรหวะจำไม่ได้เหมือนกันน่ะ มันอยู่ใน Battlefield 4 นี่แหละ เคยปลดล็อกได้อยู่ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในนี้มันเรียก Advanced Rifle นะครับ เนี่ยสามอันเนี้ยถ้าได้ก็โอเคแล้วครับ ไปเล่นใน Survivor ก็ได้เนี่ย ไออันเนี้ยมีอยู่ ใน Survivor ประมาณ wave ที่เท่าไหร่อ่ะ wave ที่ประมาณ6 6 6กว่าๆครับ มันจะมีให้ นะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ย อันนี้ต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกนะครับ ไม่มีให้เลยนะ พวกนี้ต้องมีเลเวลในการปลดล็อกยิ่ง sniper นี่ อันนี้จะปลดล็อกได้ก่อนนะครับ sniper rifle ตัวนี้ ก็จะประมาณเลเวล40มั้ง ประมาณ 40 มั้งนะครับ มั้งไว้ก่อนนะ ผมจำไม่ได้ละ เพราะว่าเล่นนานแล้วอะ่ะ แล้วก็มี Heavy Sniper นะครับ Heavy Sniper พวกนี้ก็แต่งปืนยังไง ก็ได้นะแล้ว
This one kills people pretty good.
แต่ ผมขอไม่บอกแล้วกันนะ ผมอยากให้แต่งกันเอง เพราะว่ายิ่งบอกไว้มากก็ เดี๋ยวเล่นไม่สนุกอ่ะเอามาแล้วนะครับ ก็เนี่ยอันนี้จะเลเวล100กว่านะครับ ประมาณ 90 อันเนี้ย 90 ถึงจะได้มานะครับ Heavy Sniper ยิงรถประมาณ 3-4 นัดก็ระเบิดละ ไฟลุกขโมงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น รุ่น sniper ละ เดี๋ยวค่อยมาทดสอบว่าอะไรมันดีกว่าอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกัน อันนี้เป็น อยู่ในเครือข่าย SMG นะครับ ก็คือเป็นปืนกลหนักแล้ว <coughs> อันนี้จะมีอยู่แค่ 2 อันนะครับ เป็น sniper จะมีอยู่ 2 อัน แล้วก็มี Marksman อีก 1 อันนะครับ Marksman Rifle อยู่ไหนวะMarksman Rifle อ๋อนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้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  นะครับ Rifle จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่ใช้กัน และอันนี้มันจะอยู่ในโหมดประมาณ medium นะครับ medium medium อันนี้จะเป็นปืน medium
This one's great for self-defense.
นะครับปืน medium อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยปืน ระดับ SMG SMG ระดับสูงนะครับ ยิงได้เหมือนกันแต่ว่าระยะความแม่นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ยิงแบบ ของหนักอะว่าง่ายของหนักอะเอาไว้ยิงพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยยังใช้ได้เยอะกว่านะครับ โอเคต่อไปก็เป็นเนี่ย พวกนี้ก็เลเวลสูงๆนะครับ อันนี้เลเวล120นะครับเลเวล120อันนี้เลเวล100นะครับ อันนี้เลเวลประมาณ80มั้ง80หรือ90นี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ใน Survivor มีนะครับ Survivor ลองไปหาดูนะ Survivor อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปืนที่เราจะได้ อันนี้จริงๆปืนพวกนี้นะครับ เป็นปืน DLC นะครับ เป็นปืน DLC นะ เนี่ยอย่างไอ้ช่อไอ้ Sawed Off Shotgun อันนี้เป็น DLC นะครับ ส่วนอันนี้เป็น DLC ของ อะไรอะชุดไหนวะเดี๋ยว ชุดที่ผมได้มาคือ Limited Edition ใช่ Limited Edition Limited เนี่ยครับ ก็จะมี 2 อันนี้ให้ แล้วก็ค้อนอันนึงนะครับ ที่ได้มานะ อันนี้เป็นของ Business DLC นะครับ เนี่ยสามตัวเนี้ยเป็น Business DLC สองตัวนี้ดิสองตัวนี้เป็น Business แล้วก็ตัวนี้เป็นของไอ้นี่อะไรอ่ะ Valentine DLC นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Idol Hipster อันไม่ใช่เด็กแนวนะครับ อันนี้เป็นของ Last Team Stand ไอ้ Last Man Standing นะครับ เนี่ยอันเนี้ยใช่หมดเลย แล้วก็นี่เป็น DLC ตัวนี้อันนี้ก่อน อะไรอ่ะ ก่อนไฮนะครับ จะมี 2 ตัวนี้มาให้ นี่2ตัวนี้ให้คือระเบิดไม้นะครับ ระเบิดไม้ Proxy Mighty Mine นะครับ อันนี้เป็นรถระเบิด เอ้ยระเบิดแสวงเครื่องนะ เมื่อใครไปใกล้มันจะระเบิดนะครับ อันนี้เป็นระเบิดติดตาม Homing Launcher นะครับ อันนี้เป็นขวาน ขวานนี่ได้มาจาก gen เก่ามา gen ใหม่นะครับ อย่าง Play 3ตัว Play 3มา PC นะครับถึงจะได้นะ แต่ถ้าใครเล่น Play 4ใหม่ๆ ก็คงไม่มีให้นะครับ ตัวนี้ ขวานตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น flare gun flare gun นี่มาจาก DLC Heist นะครับ เอาไว้ใช้กับHuman Lab นะครับ Human Lab โอเค พวกนี้ก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันแล้ว นี่เป็นปืนระดับสูง ปืนระดับแบบยิงอ่ะยิงยิงแล้วระเบิดอ่ะนะครับ แล้วนี่เป็นระเบิด tear gas นี่เป็นระเบิดควัน อันนี้เป็น grenade นี่เป็นระเบิด ว่าไงระเบิดธรรมดาระเบิดธรรมดา อันนี้เป็น sticky bomb sticky bomb ก็ซื้อไปก่อน เมื่อกี้เราไประเบิดแล้ว อันนี้เป็นระเบิดต้องกดเอานะครับ ส่วนอันนี้เป็น jerry can นะครับ jerry can ก็คือน้ำมัน น้ำมันเราก็มีแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูกันเลยว่าไอ้รูปร่างหน้าตาปืนมันเป็นยังไงนะครับ เราไปลอง test กันเลยดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ก็จะต้องมีเกราะกันก่อนนะครับ เกราะก็จะมีนี่ มีหลายหลายรุ่นนะครับ
You're not trying hard enough.
ก็ต้องปลดล็อกกันตามเลเวลไปนะครับ นี้ซื้ออันนี้เก็บไว้ก่อนนะของผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มแรกก็จะนิดเดียวนะครับ มีเพิ่มแค่นิดเดียวนะ อันนี้จะเยอะที่สุดเต็มหลอดนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องปลดล็อกกันตามเลเวลอะ
Excellent choice.
แต่ถ้าคนเก่งจริงๆก็คงไม่ต้องใช้หรอกเนาะ อันนี้เป็นเกียร์ เกียร์นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้เป็น Rebreather คือเอาไว้ดำน้ำไว้ดำน้ำ ส่วนนี้เป็น Night Vision Night Vision ก็คือกล้องกลางคืนนะครับ กล้องกลางคืน LED ไอ้ LCD อันนี้เป็นเกี่ยวกับหูบลูทูธนะครับ หูบลูทูธนี่ใส่ไว้ก่อน เท่เลยนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นชุด ชุดผมก็ไม่บอกนะ เพราะว่าไปลองใส่กันเองนะครับ โอเค โอ้ยมืดแล้วนี่หว่า โอเค ต่อไปเราไปที่นู่นกันก่อน เอาละ ผมจะตัดตรงนี้ออกไปนะครับ ก็จะไปถึงทะเลกันเลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงทะเลกันแล้วนะครับ เราจะมาลองปืนกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็ผมก็จะลองไอ้นี่กันก่อนแล้วกัน เข้าไป inventory นะครับ inventory เราจะลอง night vision กันก่อน เราต้องเปิด night vision ก่อนมันมืดนะครับ เราไปที่ accessory นะครับ accessory แล้วก็ไปที่เกียร์นะครับ เกียร์ แล้วก็เราก็ใส่ night vision แล้วกด active นะครับ นี่นะครับ เราเป็น Call of Duty นะครับ ช่วงกลางคืนครับ <laughs> เอาล่ะ เรามาลองปืนกันก่อน นี่ ปืนแรกคือ pistol นะครับ pistol อยู่ในระยะกันยิง นี่นะครับ ก็จะเป็นปืนธรรมดา นี่หมด ต่อไปเป็น Combat Pilot ไอ้ Combat Pistol นะครับ อันนี้จะนิ่งหน่อยนะครับ จะนิ่งหน่อยเพราะว่าเราใส่ เก็บเสียงไว้ เก็บเสียงไว้จะทำให้เรานิ่งขึ้น แต่ว่าค่า damage ก็จะน้อยลงหน่อย ต่อไปเป็นอันนี้.50 .50 ตัวนี้จะแรงหน่อย สำหรับไว้ยิงไอ้นั่นโดยเฉพาะนะครับ อันนี้จะไม่ได้นะครับ จะไม่บางคนอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเป็นชุด ที่ผมบอกไป Limited Edition นะครับถึงจะได้นะ ต่อไปก็เป็นนี่ปืนนี่ ปืนนี่ปืนนี่ นี่ ต่อไปก็อันนี้เป็นBusiness DLC น่าจะมีให้อยู่แล้วไม่มีปัญหา โอ้ รถระเบิดเลย นี่นะครับ ลูกกระสุนเยอะจริง ตำรวจมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ต่อไปอันนี้ก็ นี่ลองให้ดูเลย ยิงไปเรื่อยหมดแล้ว นี่ AP Pistol นะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกดค้างไว้นะครับ นี่นะครับ เปิด First Person เนี่ยดีละ ลอง test กับตำรวจเลยดีกว่า อันนี้เป็น flare gun นะครับ flare gun เสร็จแล้วตอนนี้ เรามาลอง SMG กัน SMG นะครับ SMG นี่คือ SMG นะครับ ต่อไปก็เป็น ตัวนี้ ต่อไปตัวนี้ เสียงมันได้ไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ยจมน้ำ ลงน้ำก่อน ขึ้นดิขึ้นดิเร็ว เฮ้ย มาลอง test speed กันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอเอาเกียร์นี่ออกก่อนนะ มองไม่เห็นเลยวะโอเค ต่อไปเรามาลองตัวนี้ต่ออีก นี่เลย กระหน่ำซัมเมอร์เซลทุกปืนครับ เดี๋ยวลองให้หมดทุกปืนเลยอ่ะ นี่อีกอันนึงอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วจบแล้ว ต่อไปอันนี้ ต่อไปก็อันนี้ ต่อไปก็อันนี้ โอ้ตาย <laughs> ตายก่อน ยิงไม่ไหว คือไม่ไหว เอาละ ต่อไปก็คงต้องลองต่อ อันนี้ นะครับอันนี้ ให้ดูปืนนะก่อน นี่นะปืน นี่นะครับ ปืนเมื่อกี้นี่ ลองเทสให้ อันนี้ลองอันนี้หมดแล้วนะเอาไปเราลองอันนี้ อันนี้แล้วกัน นี่เฮฟวี่ เสียงจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่เป็นมาร์คแมน นี่จะยิงรัวได้ ต่อไปก็อันนี้ ลูกซอง นี่คือลูกซองนะครับ ต่อไปคือลูกซองอันนี้ <coughs> อันเล็ก ต่อไปอันนี้ จะแรงหน่อยเพราะว่า มันใส่ไอ้นั่นไว้ใส่เก็บเสียงไว้มันก็เลยไม่นี่ เอาละต่อไปก็อันนี้นี่กดค้างเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้เป็น อีกอันหนึ่ง เสียงจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ อันนี้จะน้อยไปด้วย โอเคอันนี้ก็หมดละต่อไปก็เป็นอันนี้ นี่ผมจะยิงแค่นัดเดียวพอนะเปลือง สม นี่คือ RPG นี่คือมินิกัน อันนี้คือ Homing Launcher Homing Launcher นี่จะ สามารถล็อกเป้าได้นะครับในระยะใกล้นะครับไม่ใช่ระยะไกล ในระยะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ขอไม่ยิงแล้วกันนะอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้นี่เป็นยังไงอันนี้ก็คือระเบิดนะครับ โยนไปแล้วก็กดระเบิดนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มีอันนี้แบบไม่กดระเบิดเดี๋ยวเราจะลองให้ดู นี่นะมันจะดังติดติดติดเห็นด้วยนะ ตูม อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นติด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 อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคต่อไปก็ระเบิดแก๊ส นี่ระเบิดแก๊สก็จะเป็นอย่างนี้ จะดัง มันจะมีแก๊สออกมานะครับ ต่อไปก็ น้ำมัน น้ำมันก็นี่ครับวาดได้เลย วาด คอควายเห็นไหมครับ แล้วก็จุดไฟมัน เห็นไหมครับจุดไฟด้วย โอ้เฮ้ยไม่ยากมาแล้ว ไม่ยากมาแล้ว ไม่ยากมาแล้ว โอเคต่อไปก็อะไรอีก ต่อไปก็ไม่มีแล้วนะครับอ๋อระเบิดกระนีด จะโยนไป นี่ไป เป็นไง ต่อไปก็อาวุธที่มือนะครับอาวุธที่มือก็มีมือ ก็คือนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นมีด นี่ก็เป็นกระบอง นี่ก็เป็นค้อน นี่ก็เป็นไม้เบสบอล ฟึบ นี่ก็เป็น อันนี้ต้องหาเอานะครับหาเอาในเดธแมท นี่ก็เป็นไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟก็ไปหาเอาตามเดธแมทนะครับมีอยู่ มันจะไม่มีขายร้านขายนั่นแหละครับ นี่เป็นขวดอันนี้มีขายอยู่ นี่เป็นมีดอีกอันหนึ่ง นี่เป็นขวาน เป็นขวานระดับเจนเก่านะครับ ใครเล่นเจนเก่าก็คงจะได้กันไป โอเค ก็เรื่องอาวุธก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเลือกซื้อกันเองแล้วกันนะ ต้องปลดล็อกกันตามเลเวลนะ ไม่ใช่อันนี้ทำไมพี่ครับทำไมอันนี้มันถึงยังไม่ปลดล็อกครับข้อเลเวลยังไม่ถึงครับ ก็ยังไม่ปลดล็อกนะ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอาวุธ ต่อไปก็เป็นเรื่อง อาวุธสงครามนะครับ อาวุธสงครามเดี๋ยวผมจะบอกเกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันอาวุธสงครามอันไหนบ้างนะเราจะไปที่เว็บนะครับ ที่เราจะบอกก็มีอะไรบ้าง ไปที่เว็บสต็อกนะครับสต็อก นี่นะครับ นี่เราจะมีที่เราจะโชว์ก็มี Insurgent Pickup นะครับ แล้วก็มี Hydra นะครับ Hydra แล้วก็มี Valkyrie นะครับ แล้วก็ Technical นะ แล้วก็มีอะไรอีก นี่มี Savage นะครับ Savage กับ Rhino Tank แล้วก็ Buzzard Helicopter นะครับ ที่เราจะบอกกัน ส่วนพวกนี้ผมจะไม่บอกเพราะว่าบางคันก็ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อไปผมไม่ซื้อครับ เก็บตังค์ดีกว่า เอาละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะปล่อยเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันที่ 13 ผมจะหายไปแล้วนะ หายไปแล้วคือเลิกเลิกครับเลิกเลิกเลิกครับเลิก เลิกพักผ่อนมั่งนะครับ พักผ่อนอาจจะพักผ่อนยาวๆ อาจจะมีปล่อยให้สักสองสามตัว แล้วก็คงจะหยุดยาวเลยนะครับเอานะครับ ก็ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ